สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับพี่น้องครับผมครับ ดีใจน้ำผู้ถูกรางวัลครับผมงวดวันที่ สิบหกธันวาคม หกสิบสี่ครับมีไผแน่นอครับถูกครับ รางวัลครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สอง สามหาครับ สองตัวท้ายครับผมเลขท้ายสองตัวแปดสามครับ ผู้ใดถูกนะครับผมงวดนี้ครับผมครับบ่าวเฒ่าจะมาสรุปให้เบิ่งได้อพี่น้องครับว่าสำนักใดแน่ให้เข้าตรงๆบนและล่างครับ จะได้กอติดจะได้ตามต่อนะพี่น้องงวดวันที่ สามสิบธันวาคม หกสิบสี่ มีหลายสำนักครับผมครับผู้ใดถูกก็ดีใจน้ำเด้อครับผม ผู้ใดบ่ถูกบ่าวเฒ่ากะเสียใจน้ำครับเป็นกำลังใจให้ครับผมสู่กันต่อนะพี่น้องครับผมงวดวันที่ สามสิบธันวาคม หกสิบสี่ครับ มาเบิงมาลุ้นน้ำกันว่าสำนักใดแน่ที่เพิ่นให้แม่นให้ตรงๆครับผมครับ จะได้ งวดหน้าจะได้ตามถูกนะพี่น้องครับว่าเจ้าใดสำนักใดครับผมครับเอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ ว่าสำนักใดให้เข้าตรงๆครับผมบนและล่าง ไปเบิ่งเลยครับ เจ้าแรกได้ครับผมพินัชชีพุ่มครับแนวทางของอาจารย์ผู้เขียวครับผม ครับเพิ่นเดมาด้วยครับห้าแปดสามครับเพิ่นให้เด่นบนเด่นสามครับ สองโตตัดเลนครับเพิ่นว่าห้าแปดออกแล้วงวดที่ผ่านมาให้ตัดเลยก็ได้ครับ แล้วก็เอาแค่ห้าสามแปดสาม มาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องครับ ก็ถือว่าแม่นย่ำก็ถือว่าตรงอยู่ด้วยพี่น้องครับหาสามสามหามาบนแปดสามนี่ก็มาล่าง แต่ว่าตัวที่เด่นล่างเพิ่นเก้าหาตัวนี้บ่เขาพี่น้องแต่ว่าหาแปดสามก็มาทั้งบนและล่างเนาะพี่น้อง ครับ สายหนองบัวลำพูครับก็ได้มาหาสามแปดได้ตัวเดียวกันครับงวดนี้ครับ สายหนองบัวลำพูเพิ่นเอาเหรียญไม้ไปเด้อพี่น้องครับบ่าวเฒ่ากระยำมาถ้าเหรียญไม้นี่จะแม่นครับ แล้วก็ตัวเลขชนกันนี่มาแน่นอนครับงวดใดตัวเลขชนกันนี่มาทุกงวดครับผม ครับกระตัดหาสามสามหาสามสามหาเนาะพี่น้องสามแปดแปดสามเลขเด่นนี่ก็ถือว่าแม่นครับ อย่าพลาดด้วยครับงวดวันที่สามสิบธันวาครับตามต่อครับผม ต่อมาครับ คุณปุ๋ยบัวใหญ่ครับผมก็ถือว่า เป็นเซียนที่แม่นคำนวณแม่นครับผม เลขเด่นครับเลขเด่นนี่ถือว่า หลุดอยู่ครับลักร้อยนี่ครับลักร้อยก็ถือว่า ลักร้อยนี่หลุดเด้อพี่น้องครับแต่ว่ามาสามหามาคู่กัน ครับผมครับจับคู่เด่นให้ครับ จับคู่เด่นให้หาสาม หาสามสามหา ครับกับศูนย์แปดคู่ร่องแปดสามกับมาล่าง ครับผม ของคุณปุ๋ยบัวใหญ่ครับบนก็ถือว่าหาสามสามหามาตรงอยู่นะพี่น้องเป็นตัวกลับก็ถือว่าตรง ครับชุดล่างนี่ครับผมชุดล่างกับแปดสามตรงๆเลยเด้อพี่น้องของคุณปุ๋ยบัวใหญ่ครับ ก็ถือว่ามาทั้งบนทั้งล่างเลขเด่นนี่ก็แม่นอยู่ครับล่างเด่นแปดครับ หลักลอยมากกอดข้อกันมาเป็นสองตัวไทยหลักสิบกับหลักหน่วยนะพี่น้อง ครับผม เอาพี่น้องครับอย่าพลาดเด้อครับของคุณปุ๋ยบัวใหญ่นี่ครับกับแม่นครับผมแปดสามตรงๆล่างงวดนี่ครับผมครับบอขึ้นบนเด้อพี่น้อง สองงวดที่ผ่านมาล่างขึ้นบนทั้งสองงวดครับ ต่อมาครับ ตาเดชขอนแก่นหรือพ่อเดชครับ พ่อเพิ่นให้เด่นบนสามเด้อพี่น้อง ครับ แปดสามให้บนมาล่างครับผม ครับต่อเลขเด่นบนก็ถือว่าแม่นครับเลขจับคู่แปดสามให้บนมาล่างล่างนี่รุดอยู่ครับผม ก็ถือว่าให้บนมาล่างครับผมอันนี้ก็ถือว่า ถ้าว่าตรงบอบอตรงนะพี่น้องครับอาจารย์คมสันว่าปีปทุมเด้อครับผม ครับ บ่าวเถาลงคลิปอยู่เด้อพี่น้องครับแต่ว่าบ่าวเถา อ่า เลยได้เอาคลิปออกพี่น้อง ครับ เพิ่นให้มาครับผมให้เด่นชุดงวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นให้เด่นบนเด่นล่าง ครับเพิ่นให้เด่นหากับสามทั้งบนทั้งล่าง ครับจับคู่ให้ครับ สามหามาบนตรงๆแปดสาม มาล่างตรงๆครับผมถือว่ามาทั้งบนทั้งล่างของอาจารย์คมสัน ตามกันต่อครับผม งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่ครับ ต่อมาครับแม่นครศรีครับเลขเด่นบ่พลาดจักงวดครับผม งวดนี้ก็ให้เด่นบนสามครับ เสียดายจับคู่ให้สามแปดบนแปดสามมาล่างเลขล่างหลุดอยู่ด้วยพี่น้อง แต่ว่าเลขเด่นบนแม่สามงวดเข่าทั้งสามงวดครับผม ต่อมาครับแม่ร้อยเอ็ดครับผม งวดนี้ก็ถือว่าแม่นครับหลักสิบหลักหน่วยแต่ชุดของแม่จะเป็นเน้นบนด้วยพี่น้องงวดนี้ลงล่างครับผม ครับแปดสามแม่ให้เด่นหนึ่งกับสามครับเลขเด่นกับมาสามครับจับคู่แปดสามกับมาล่างตรงๆ ครับ ก็ถือว่าแม่นอยู่นะพี่น้องครับผมส่วนหน่อยได้แม่จะว่าจะลงล่างครับงวดที่แล้วกับมาหาแปดบนตรงๆครับ งวดนี้ครับแปดสามมาล่าง จะได้ตามกันต่อนะครับผม ต่อมาครับอาจารย์ชัยสารคามพี่น้องครับ งวดนี้ครับผม มาตะเล็กเด่นเนาะพี่น้องครับ ส่วนชุดชุดล่างนี่กะหลุดอยู่ครับงวดนี้ครับผมบนนี่ก็ถือว่าเด่นสาม เด่นสามก็ถือว่ามาเนาะพี่น้องครับผมครับหลักร้อยหลักสิบงวดนี้ หลักหน่วยหลุดอยู่ครับผมสลับกันมาตะตุเด่นเนาะเนาะครับผม เอาต่อมาครับ พ่อสิงหารครับผม พ่อสิงหารให้เด่นบนสองกับสามครับสามนี่ก็ถือว่ามาตรงๆจับคู่ให้เป็นคู่ร่องครับ สามหาเข้าบนตรงๆงวดที่แล้วกะ ห้าแปด ตรงๆพี่น้องสองงวดติดแล้วครับพ่อสิงหารจะได้ตามกันต่อนะครับผม เอาครับ ต่อมาพอค้อนสารครับผม พอค้อนสารให้เด่นบนเด่นสามครับ เลขเด่นก็ถือว่าแม่นพี่น้องครับ จับคู่ให้คู่ร่องแปดสามบนแต่ว่ามาล่างเด้อครับผม ครับ ก็ถือว่าน้องพี่น้องครับแปดสามแต่ว่ามาล่างครับจะได้ตามกันต่อต่อมาครับปูสารคามครับ ปูสารคามกับสามหาครับปูให้สามหาล่างแต่ว่ามาบนเนาะพี่น้อง ครับก็มีหลายสำนักเนาะครับเนาะหลายเซียนหลายอาจารย์งวดนี้ก็เข้าหลายสำนักพี่น้อง จังไดจะได้ตามกันต่อนะครับผมครับปูสารคาม พอค้อนสารเนาะครับพอค้อนสารก็ให้บนลงล่าง ครับพอสิงหานี่ก็สามหาตรงๆครับผม อาจารย์ชัยสารคาม มาตะเล็กเด่นครับ แม่รอยเอ็ดครับผม แม่รอยเอ็ดก็ถือว่าแปดสามตรงๆเนาะครับมาล่าง ครับจะได้ตามกันต่อครับผม ก็ดีใจเนาะพี่น้องครับสำหรับผู้ถูกรางวัลครับผู้บ่ถูกรางวัลก็เสียใจน้ำเด้อครับผมงวดหน้าสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ ครับแม่นครศรีสามแปดแปดสามบนมาล่างครับผม อาจารย์คมสันครับนี่ตรงๆเลยครับผม สามหากับแปดสามครับมาทั้งบนและล่างเพราะว่าอาจารย์ให้เป็นชุด ชุดเต็มบนล่างเด้อพี่น้องครับบ่ได้บ่ได้แยกว่าเป็นบนเป็นล่างคือว่าให้เด่นทั้งบนทั้งล่าง ครับก็ถือว่ามาตรงๆ ครับ จะได้ตามกันต่อนะพี่น้องครับ หรือ นี่ครับผม ครับ ผู้ใดอยากได้เบอร์บ้าวเฒ่าก็ติดต่อมาเด้อครับผมเบอร์บ้าวเฒ่า ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าครับผมครับเพื่ออยากติดต่ออย่างเนาะครับเนาะ ครับคุณปุ๋ยบัวใหญ่ครับคุณปุ๋ยบัวใหญ่นี่กระล่างกับแปดสามตรงๆครับผม ครับบนกับสามห้า สามห้าห้าสามครับเข่าทั้งบนทั้งล่างครับคุณปุ๋ยบัวใหญ่ครับ พี่นัทชัยภูมิครับมาทั้งสองสายก็ถือว่าตัวเลขชนกัน ครับก็ถือว่ามาทั้งสองสายเนาะพี่น้อง ครับ ก็ถือว่างวดนี้ครับเข่าตรงหลายสำนักเด้อพี่น้องครับผม ครับ เอาพี่น้องครับก็ดีใจสำหรับผู้ถูกรางวัลเนาะครับผู้บ่ถูกรางวัลก็เสียใจน้ำเด้อสู่กันไหมพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับผม ครับคลิปนี้กับซ้ำนี้เนาะครับ บ่าวเฒ่านำโชคขอบคุณทุกท่านเด้อครับดีใจกับผู้ถูกรางวัลครับงวดหน้าขอให้รวยๆให้เฮงๆอีกเนาะพี่น้องครับผมครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ